เออโอ้โหโอ้โห โอ้โห
สูงไหม
สูงมากเลยครับ
สูงไหมเพื่อน
สูงมากเลยครับโอ้โห เอา ระวังนะครับ โอ้โห โอ้โหหมดแรงแล้วเหรอครับ หมดแรงหรือยังครับผม หมดแรงแล้วนะครับ เอาต่อไหมครับ มีเสียงด้วยโอ้โห โอ้ เอาเหนื่อยแล้วเหรอครับโอเคบ๊ายบาย